ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันคู่ควรเทพธิดา สู่สวรรค์สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมาจากบนฟ้า จากสวรรค์ เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล สุดเหนื่อยล้าอุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้ เป็นภาพในใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำจากวันนี้ กลับสู่ฟ้าดังเดิม และคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำ ไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท้องดินและถิ่นน้ำแต่ภาพทรงจำ ไม่มีวันเลือนลบหายไป ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา นางฟ้าองค์เดิม ท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา
ชาติกิติวรัญโย เจ้าคณะตำบลละหารเทพนิมิตเขตหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดทุ่งสนุนพัฒนาราม เรียนนายชาญหนองศิริวงศ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลละหารและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน กระผมร้อยตำรวจตรีจตุพรปิยฉัตรนนทรานิอุดม ตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบึงสามัคคีอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพให้นำเรียนประวัติของคุณแม่ขำพันผาดังปรากฏรายละเอียดดังต่อไปนี้ นางขำพันผา เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2493 ตรงกับปีขาน เป็นบุตรีของนายแก่ นางเสี่ยงสิงหาน มีพี่น้องร่วมอุทรทั้งหมด7 คน โดยนางขำเป็นบุตรคนที่สอง ดังมีรายนามพี่น้องตามลำดับ ดังนี้ 1. นางเฉียมบุญเทพถึงแก่กรรมแล้ว 2. นางขำพันผาผู้วายชนอยู่ในขณะนี้ 3. นายบุญนำสิงหานถึงแก่กรรมแล้ว 4. นายจำเนียงสิงหาน ถึงแก่กรรมแล้ว 5. นางทองเพียรสิงหาน 6. นางรำวงสิงหาน 7. นายโสภีสิงหาน ต่อมานางขำได้สมรสกับนายสงวนพันผา และได้สร้างครอบครัวณบ้านทุ่งสนุ่น ตำบลละหาร อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร มีบุตรธิดารวม3 คน มีบุตรชาย1 คนและบุตรหญิง2 คน ดังปรากฏรายชื่อดังต่อไปนี้ 1. นายสมควรพันผา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งข้าราชการครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร 2. นางวรัญญาสิทธิโชคปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่จัดซื้อจัดหาปฏิบัติงานณบริษัท AGC วีไทยจำกัดมหาชน มีครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพมหานคร 3. นางวราวรรณพันผาประกอบอาชีพค้าขายเป็นเจ้าของร้านทุ่งสนุกการพิมพ์หรือร้านดับเบิลเอ และเป็นผู้ดูแลนางขำพันผาผู้เป็นมารดาณบ้านเลขที่ 63 หมู่ 4 ตำบลละหาร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร พี่น้อง นั้นจะเป็นที่รักใคร่และผูกพันกับครอบครัวบุตรหลาน อีกทั้งเป็นผู้ที่มีเมตตากรุณาชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นนิจ นางขำเป็นผู้ใฝ่ในการทำบุญ เข้าวัดเป็นประจำโดยเฉพาะวันพระและมักจะใส่บาตรในทุกเช้า คุณแม่ขำได้สร้างสมคุณงามความดีนานับประการอาทิการร่วมสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระธาตุและเป็นประธานทอดกฐินในปีพุทธศักราช 2565 นอกจากนี้ยังมีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงการศึกษาโดยการสร้างห้องน้ำและมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียน รวมถึงการบริจาคทานในโรงทานต่างๆและกิจกรรมอันเป็นกุศลอื่นๆอีกมากมาย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับต่อมาในปีพุทธศักราช 2566 นางขำเริ่มมีอาการเจ็บป่วย และเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยอาการที่สามารถรักษาได้ กระทั่งเมื่อวันที่ 6 มีนาคม นางขำล้มป่วยด้วยภาวะหลอดเลือดสมองตีบ และมีภาวะแทรกซ้อนจากการติดเชื้อในปอดและกระแสเลือด ได้เข้ารับการรักษาโดยการใส่ท่อช่วยหายใจและเจาะคอณโรงพยาบาลกำแพงเพชรเป็นเวลา ประมาณ 3 เดือน และสามารถกลับมาพักฟื้นที่บ้านได้ จนกระทั่งเช้าวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ซึ่งตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 นายสงวนผู้เป็นสามีและนางวราวรรณบุตรสาวคนเล็กได้มาดูแลตามปกติ และได้ชักชวนนางขำไปวัด แต่นางขำได้แสดงอาการปฏิเสธ บุตรสาวจึงได้นำตะกร้าข้าวมาให้นางขำได้อนุโมทนาบุญ นายสงวนผู้เป็นสามีได้นำกล่าวนำถวายข้าวพระ และนางขำสามารถกล่าวตามได้ทุกคำด้วยใบหน้าที่สดใส ครั้งเมื่อเวลาประมาณ 8 นาฬิกา หลานสาวได้สังเกตเห็นว่า ลมหายใจของนางขำเริ่มแผ่วเบาลง และค่อยๆหมดลมหายใจจากไปอย่างสงบ สิริอายุรวม 75 ปี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ อกุศลกรรมใด ที่คุณแม่ขำพันผานั้นได้ล่วงเกินท่านด้วยกายวาจาใจก็ตาม ขอทุกท่านโปรดอโหสิกรรมให้กับคุณแม่ขำพันผาด้วยเถิด กุศลกรรมใด ที่คุณแม่ขำพันผาได้ปฏิบัติมาตลอดชีวิตของท่านโปรดนำดวงวิญญาณของท่านไปสู่สวงสวรรค์ด้วยเถิด 28 มีนาฟ้าลิขิต หนึ่งชีวิตถูกพรากไป อาลัย แสน แม่คำของลูกจากไป สู่ดินแดน วิมานแมนสวงสวรรค์ อันแสน ไกล ชีพของแม่ ดับลับไป ในครานี้ เปรียบเหมือนมีเมฆสีดำคลุมฟ้า ใส ตัวของลูกเหมือนดังถูก ควักดวงใจ หยดน้ำใส ไหลนองนา แสนนาง ดูน โอ้ แม่คำพันพาของลูกรัก วิญญาณแม่อยู่แห่งหน ตำบล ไหน โปรดรับรู้รักแม่ ปานดวงใจ แม่รักลูกอย่างไร ลูกเหมือน กัน จากไปแล้วดวงแก้วลูกหลานเอ่ย สุดเอื้อนเอ่ยเคยเห็น ทุกเช้า คำจากทุกคน สุดอาลัยสุดเอ่ยคำ จิตสุดช้ำเมื่อแม่คำดับสิ้น ลง เมื่อก่อนนั้นแม่แข็งแรงไม่มีโรค แม่นำโชคความสุข สู่ลูก หลาน คุณแม่คำเป็นแม่ดีลูกโปรดปราน รักยาวนานมอบลูกหลาน ทุกๆ คน พ่อสงวนอยู่กับแม่ ทั้งชีวิต สองลิขิตชีวิตมั่น ให้ลูก หลาน แม่จะเหนื่อยจากกิจ และการงาน เมื่อวันวานพ่อและแม่ต่อดวง ใจ มาวันนี้โรคภัยคุกคามแม่ เพียรหาหมอดูแล ด้วย ประสงค์ อยากให้แม่ หายป่วย จิตมั่นคง ด้วยจำนงแม่แข็งแรงแสนคำหนึ่ง ขอให้แม่ เดินทางสู่สัมปรายภพ พ่อและลูกขอน้อมนบแสนโศก สัน เทวดาช่วยนำทาง ส่งแม่พลัน แม่คำนั้นสู่สวรรค์ นิรันดร
ตาที่กลั้นเอาไว้ก็พลันไหลออกมา ปัญหาที่เก็บเอาไว้ก็พลันวิ่งเข้าตา รสชาติของชีวิตที่น่ากลัว คือกลัวการว่าใครไม่เข้าใจ โอ้เธอเบื่อ และท้อเกินกว่าจะมีใครเข้าใจ โลกนี้มันโหด ร้ายกับเธอเกินไป กับเธอมากไป เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน กว่าจะถึงจุดหมายที่เธอวาดเอาไว้ โอ้เธอเบื่อ และท้อเกินกว่าจะมีใครเข้าใจ โลกนี้มันโหด ร้ายกับเธอเกินไป กับเธอมากไป เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปเท่าไร